สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเตยและบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มนี้ค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 51 ค่ะ หน้านี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวน 10 ค่ะ ให้เด็กๆนับภาพให้ได้เท่ากับจำนวน 10 และโยงเส้นไปยังตัวเลข 10 ตรงกลางค่ะ ส่วนภาพไหนที่นับแล้วไม่ได้เท่ากับจำนวน 10 ไม่ต้องโยงนะคะ และมาต่อกันหน้าที่ 52 ค่ะ กิจกรรมหน้านี้จะเป็นการนับภาพและโยงเส้นจับคู่ตัวเลขค่ะ ให้เด็กๆนับภาพก่อนนะคะ และดูจำนวนตัวเลข และโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยหน้าที่ 55 เลยค่ะ มาต่อกันที่หน้า 53 ค่ะ กิจกรรมหน้านี้จะเป็นการระบายสีลูกปัดค่ะ โดยให้เด็กๆนับลูกปัดเลข 1 จนถึง 9 ให้ระบายสีชมพูและเม็ดที่ 10 ให้ระบายสีน้ำเงิน ดังตัวอย่างเลยค่ะ เห็นไหมคะ 1 ถึง 9 ระบายสีชมพู และเม็ดที่ 10 ระบายสีน้ำเงิน เด็กๆนับภาพต่อระบายสีต่อจากตัวอย่างได้เลยนะคะ เสร็จแล้วต่อด้วยหน้าที่ 54 ค่ะ หน้านี้จะเป็นการวาดภาพเพิ่มเติมให้เท่ากับจำนวน 10 ค่ะ ซึ่งจะมีภาพให้อยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ครบจำนวน 10 ค่ะ ให้วาดเพิ่มเติมให้ครบเท่ากับจำนวน 10 นะคะ วิธีง่ายๆ ให้เด็กๆนับภาพที่กำหนดให้ก่อนนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ และวาดภาพเพิ่มลงไปนะคะ ตัวอย่างเช่น ด้านบนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ครบเท่ากับจำนวน 10 เลย เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูเตยดูด้วย และเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ